คุณหมอคะ หนูกำลังลดน้ำหนักค่ะ แล้วก็เริ่มมาทำ IF ค่ะ สับสนมากเลยค่ะ
น้ำอันนั้นก็กินได้น้ำอันนี้กินไม่ได้ มันเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
คุณหมอช่วยแนะนำน้ำสักหนึ่งชนิดเนี่ยที่เหมาะสมกับตอนทำ IF ได้แบบดีที่สุดอะที่มันไม่ใช่แค่น้ำเปล่าอะค่ะ มันคือน้ำอะไรคะ ต้องบอกนะครับว่าตอนทำ IF เนี่ยนะครับสำคัญมากๆ นั่นก็คือสิ่งที่เราทานเข้าไปนะจะต้องไม่มีแคลอรี่ น้ำเปล่าอันนี้แน่นอน แต่มีดีกว่าน้ำเปล่าครับ เมื่อท่านทำ IF เนี่ยร่างกายในช่วงแรกท่านจะขับน้ำและเกลือออก ดังนั้น น้ำที่ดีสุดๆ คือน้ำเปล่าบวกเกลือชมพู น้ำ 300 ซีซี เกลือครึ่งช้อนชาแบบง่ายๆ เกลือชมพูนะครับ ไม่เอาเกลือแบบสีขาวๆป่นๆ ไม่เอาต้องเกลือชมพูเพราะมีเกลือแร่เยอะมากๆ มี
แมกนีเซียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัส
ลดการเป็นตะคริวแล้วก็ทำให้นอนหลับได้ดีด้วย และถ้าแบบจะทำให้มันดีกว่านั้นอีกนะ เติม Apple Cider Vinegar สัก1ช้อนชา แล้วดื่มนะครับ ก่อนมื้ออาหาร 15 นาที ทุกมื้อนะครับ อันดับแรกไม่หลุด IF อยู่แล้ว สามารถจิบดื่มได้ทั้งวัน และยังทำให้มื้ออาหารนั้นๆเนี่ยลดปริมาณอาหารที่ทานเนี่ยลง 20-30% แบบ automatic ระบบย่อยอาหารดีแบบสุดๆด้วย โอเค ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดู พร้อมแน่นอน อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามนะครับ รอรับเทคนิคดีๆต่อไป